สวัสดีทุกคุณผู้ชมทุกท่านด้วย สวัสดีคุณผู้ชม ผมที่เกิดมานอกโลกกันด้วยนะครับผมวันนี้ เราก็อยู่กันในแมปที่ชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเพื่อนๆใช่ไหม โอเค รอ15 วิ โอเค โอเค ผม ติดลิขสิทธิ์นะ เพลงสุดติดลิขสิทธิ์ No stop อะไร Monster 1 1 1 1 1 1 1 1 1 2 2 2 2 2 2 2 2 2 3 3 3 3 3 3 3โอ้โหมดนี้ เอ้ยแมปนี้ โอ้ my god ยังยากเลย โอเคยังได้อยู่ ผมว่าผมไม่ไหวแน่นอน มันเหมือน Foreign Game Foreign Guy เว้ยใน Roblox อะ Yeah yeah boy yeah boy yeah โอ้ boy สวย เกือบ แหลกอะ ผมจะต้องรอดผ่านช่องนี้ให้ได้ โอเค อึด กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนเนี่ย เนี่ยมันก็ไม่กระเด็นมากเท่าไหร่ อึด ดีนะไม่กระเด็น หืม ชึบ ด่านนี้ผมไม่ชอบเลย ชึบ อึด โอ้ โอ้มัน ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนอะไรจะ โอ้ my Oh my lord. Oh, what the Yeah boy. หืม หืม อย่างนี้ก็มีเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตีได้ด้วยตีได้ด้วยเรามาเล่นอันนี้ดีกว่า สรุปก็จบรอบแรกไป ผมแพ้ โอ เค คืออะไรถามจริง เดี๋ยว โอ้ยปิดออกไป นั่นคีย์บอร์ด สรุปคือไงเนี่ยกับแมปนี้ แล้วพรุ่งนี้ผมต้องตื่น 6:30 พระเจ้าช่วย คือจะบอกว่าในแมปวา2ผมเทพมากนะครับแต่ไม่มีเวลาจะอัด ถ้าใครไปเจอผมในแมปนั้นก็จะรู้ว่าผมเทพจัด อัด มีก่อนราคา1 ล้าน ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ ย้อนกลับไปดูก่อนนะ War Simulator จำลองสงครามมาแหละ โอ้ แล้วมันคืออะไรกันแน่เนี่ยมันคืออะไร อะไรนะ โอเครู้แล้ว ผมเตรียมกด W ไว้ก่อน ใช่เลย ใช่เลยใช่เลย โอเคผมรอด โอ้ยอันนี้นะ ที่มันเป็นพื้นถล่มอะหรืออะไร หรือเราเหยียบ คือผมต้องใช้200 IQ ในกะคือเป็นด่านแบบ200 IQ แล้วผมจะเล่นได้ไหมเนี่ยผมมีแค่ไม่กี่ IQ ตกลงฉันไม่ยอมไปเป็น โอเคฮะเรามา เล่น แมปนี้ดีกว่าเนื่องจากแมปนั้น เป็นแมปที่ผมเล่นไม่ถนัดนะ ขอเปลี่ยนคลิปมาอันนี้แล้วกันนะ โอเคผมขอเป็นคลิปมาก่อนนะ ผมตั้งชื่อไงดี Monster Monster ผมจะ ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี ชื่อแมปเมื่อกี้ผสมชื่อแมปนี้ไหม น้องเป็นอา เรือเล่นออกโล่งกว้างเดี๋ยวก็ติดเลยค่ะเสร็จหรอก คลิปนี้ก็ทำเล่นๆเฉยๆนะไม่ได้จริงจังอะไรมากนะ โอเค คลิปนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าฮะ ผมอาจจะดูไม่ค่อยสดใสนิดนึงนะเพราะว่ามัน3 ทุ่มแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนนาย โอเค คลิปนี้ก็ มีแค่ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บาย
And you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a